สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ 16 ข้อเรื่องของพุทธทำนายที่จะเกิดขึ้นจริง ถ้าเกิดขึ้นยุคนี้จะเรียกว่ายุคมืดท่านผู้ฟังครับ พุทธทำนายนี้จะกล่าวถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายพระสุบิน ความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล เกี่ยวกับจำนวน 16 ข้อ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่า เหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่ศาสนาได้เสื่อมลง ซึ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน เนื้อความดังกล่าวปรากฏในอรรถกถาพระไตรปิฎกมหาสุบินชาดกมีเนื้อความดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือภัยธรรมชาติ พระพุทธเจ้าได้ทำนายว่าอนาคตต่อไปในภายภาคหน้าโน้น จะเกิดภัยธรรมชาติขึ้น คือฟ้าฝนจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล จะมีก้อนเมฆขนาดใหญ่ลอยมาจากทิศทั้งสี่ เหมือนกับฟ้าฝนจะตกลงมาในพื้นที่ปฐพีอย่างหนัก เมื่อก้อนเมฆทั้งสี่ลอยเข้ามาใกล้กันแล้ว ก็จะลอยถอยห่างออกจากกันไป ไม่มีฝนตกลงในพื้นปฐพี ข้อที่สองเยาวชนมั่วสุมเสพกาม พระพุทธเจ้าได้ให้คำทำนายว่าอนาคตต่อไปในภายภาคหน้าโน้น กุมารีที่มีวัยยังไม่สมควรจะมีสามี แต่กุมารีนั้นอยากแต่งงานให้เป็นครอบครัว เพราะมีความกระสันใฝ่ฝันในราคะและก็ตัณหา ใจมีความกำเริบในกามคุณ มีความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นอย่างมาก มีความอยากในกามารมณ์แห่งความรักความใคร่ จึงได้แต่งงานเมื่ออายุยังวัยเด็กถูกต้องตามประเพณีนิยม บางคนมั่วสุมกันไม่มีความละอายเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน เมื่อตั้งครรภ์ขึ้นมา ก็หาวิธีฆ่าลูกในท้องของตัวเอง จึงเป็นบาปกรรมต่อไปในภายภาคหน้ายิ่ง เด็กบางคนยังมีพ่อแม่เลี้ยงดูอยู่บ้าง เด็กบางคนพ่อแม่เลี้ยงดูไม่ไหว จึงได้ปล่อยปละละเลยให้ขอทานกินตามลำพัง อยู่กับตากับยาย อยู่กับปู่กับย่า คนแก่เป็นคนเลี้ยง เป็นเด็กเร่ร่อนจรจัดไม่มีพ่อแม่ ไม่มีตระกูล ไม่มีการศึกษา ไม่มีที่พึ่งพาอาศัยในบ้านเรือน ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น อดบ้างอิ่มบ้าง น่าเวทนายิ่งนัก เหตุการณ์อย่างนี้จะมีในภายภาคหน้าโน้น ใครได้ไปเกิดในยุคนั้นสมัยนั้น ก็จะต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้แหละ สำหรับข้อที่3พ่อแม่ต้องเอาใจลูก พระพุทธเจ้าได้ให้คำทำนายว่า อนาคตต่อไปในภายภาคหน้าโน้น พ่อแม่ทั้งหลาย จะได้อาศัยกินหยาดเหงื่อแรงงานของลูก อาศัยข้าวปลาอาหารเครื่องอุปโภค บริโภคต่างๆ ที่ลูกแสวงหามาเลี้ยงดู พร้อมทั้งเงินทองก็ต้องแบ่งปันให้พ่อแม่ ได้จับจ่ายใช้สอยในยุคนั้นสมัยนั้น พ่อแม่ก็ต้องมาเอาอกเอาใจลูกยิ่งนัก ต้องประจบประแจงประหลาะลูกอยู่เสมอ ถ้าพูดต่อลูกดีๆ ลูกก็จะแบ่งเงินทองให้ได้ใช้บ้าง ถ้าพ่อแม่พูดไม่ดี ก็จะไม่ได้รับส่วนแบ่งอะไรจากลูกนี้เลย เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดมีในภายภาคหน้าโน้น ข้อที่ 4 ผู้อ่อนประสบการณ์บริหารประเทศ พระพุทธเจ้าได้ให้คำทำนายว่าอนาคตต่อไป ในภายภาคหน้า ข้อที่ 4 ในภายภาคหน้า พระราชาผู้มีบุญน้อย มิได้ดำรงในธรรม จักไม่พระราชทานยศแก่มหาอำมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตฉลาดในประเพณี สามารถที่จะยังสรรพกิจให้ลุล่วงไปได้ จะไม่ทรงแต่งตั้งอำมาตย์ผู้ใหญ่ ผู้เป็นบัณฑิตฉลาดในโอวาทไว้ในวินิจฉัยคดีในโรงศาล แต่พระราชทานยศแก่คนหนุ่มนง ตรงข้ามกันกับที่กล่าวมาแล้วนั้น แต่งตั้งบุคคล เช่นนั้นไว้ในตำแหน่ง ผู้วินิจฉัยอรรถคดี คนหนุ่มพวกนั้นไม่รู้จักถึงราชกิจและการอันควรไม่ควร ไม่อาจดำรงยศไว้ให้ได้ ทั้งไม่ได้อาจจัดทำราชกิจให้ลุล่วงไปได้ เมื่อไม่อาจก็จะพากันทอดทิ้งธุระการงานเสีย ฝ่ายอำมาตย์ที่เป็นบัณฑิตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อไม่ได้ยศถึงจะสามารถที่จะใช้กิจทั้งหลายลุล่วงไปได้ ก็จะพากันกล่าวว่า พวกเราต้องการอะไรด้วยเรื่องเหล่านี้ พวกเรากลายเป็นคนภายนอกไปแล้ว พวกเด็กหนุ่มเขาเป็นพวกอยู่วงใน เขาคงรู้ดีไม่รักษาการงานที่เกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ความเสื่อมเท่านั้นจักมีแก่พระราชาเหล่านั้น ด้วยประการทั้งปวง เป็นเสมือนเวลาที่คนจับโครุ่นรุ่น กำลังฝึกยังไม่สามารถจะพายแอกไปได้ เทียมไว้ในแอก และเป็นเวลาที่ไม่จับเอาโคใหญ่ๆ ผู้เคยผ่านแอกไปได้ มาเทียมแอกฉะนั้น ข้อที่ห้า ในการในภาคหน้า พวกพระราชาโง่เขลาไม่ดำรงธรรม จักทรงแต่งตั้งมนุษย์โลเลไม่ประกอบด้วยธรรม ไว้ในตำแหน่งวินิจฉัยคดี คนเหล่านั้นเป็นคนพาล ไม่เอื้อเฟื้อในบาปบุญ พากันนั่งในโรงในศาลเพื่อให้ทำตัดสินคดีความ ก็จะรับสินบนจากมือของคู่คดีทั้งสองฝ่ายมากิน เป็นเหมือนม้ากินหญ้าโดยปากทั้งสองฉะนั้น ส่วนข้อที่หก ฝันเห็นมหาชนก ขัดถูถาดราคาตั้งแต่แสนกหาปณะ ในกายภาคหน้าพวกพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ทรงรังเกียจกุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติเสีย แล้วไม่พระราชทานยศให้จากพระราชทานให้แก่คนที่ไม่มีสกุลเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สกุลใหญ่ๆจะพากันตกยาก สกุลเลวๆจะพากันเป็นใหญ่ ก็เมื่อพวกมีสกุลเหล่านั้นไม่อาจเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ จะคิดว่าเราต้องอาศัยพวกเหล่านี้เลี้ยงชีวิตสืบไป แล้วก็พากันยกธิดาให้แก่ผู้ไม่มีสกุล การอยู่ร่วมกันคนพวกไม่มีสกุลของธิดาเหล่านั้น ก็จะเป็นเช่นเดียวกับถาดทองรองเยี่ยวหมาจิ้งจอก ข้อที่ 7 ในกายภาคหน้าหมู่สตรีจักพากันเลาะแหละโลเลในบุรุษ ลุ่มหลงในสุรา เอาแต่แต่งตัวชอบเที่ยวเตะตามถนนหนทาง เห็นแก่อมิตรเป็นหญิงทุศีล มีความประพฤติชั่วช้า พวกนางจัก กุมรุมกันแย่งเอาทรัพย์ที่สามีทำงานมีกสิกรรมและโคลักขกรรมเป็นต้น สั่งสมไว้ด้วยยากลำบากลำเข็ญ เอาไปซื้อสุดาลืมกับชายชู้ ซื้อดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้มาแต่งตัว คอยสอดส่องมองหาชู้ด้วยส่วนบนของบ้านที่มิดชิดบ้าง โดยที่ซึ่งลับตาบ้าง แม้นข้าวเปลือกที่เตรียมไว้สำหรับหว่านในวันรุ่งขึ้น ก็เอาไปซ้อมจับทำเป็นข้าวต้มข้าวสวยและข้าวเขียวเป็นต้นมากินกัน เป็นเหมือนนางหมาจิ้งจอกโซ ที่นอนใต้ตั่งคอยกัดกินเชือก ที่เขาฟันแล้วหย่อนลงไว้ใกล้ๆเท้าฉะนั้น ข้อที่ 8 ในการภายภาคหน้าโลกจักเสื่อม แว่นแคว้นจะหมดความหมาย พระราชาทั้งหลายจักตกยากเป็นกำพร้า องค์ใดเป็นใหญ่องค์นั้นจักมีพระราชทรัพย์ เพียงแสน กหาปณะในท้องพระคลัง พระราชาเหล่านั้นตกยากจึงอยากนี้ จะเกณฑ์ให้ชาวชนบททุกคน ทำการเพาะปลูกให้แก่ตน พวกมนุษย์ถูกเบียดเบียนต้องละทิ้งการงานของตน พากันเพาะปลูกบุพพันธุ์พืช อาหารมีข้าวสาลีเป็นต้น และปรับพืชของว่างหลังอาหารมีถั่วงาเป็นต้น ให้แก่พระราชาทั้งหลายเท่านั้น ต้องช่วยกันเฝ้าช่วยกันเก็บเกี่ยว ช่วยกันนวดช่วยกันขน ช่วยกัน ทำเป็นน้ำอ้อยเป็นต้นและก็ช่วยกันทำสวนดอกไม้สวนผลไม้ พากันขนบุพพันธุ์พืชเป็นต้นที่เสร็จแล้ว ในที่นั้นๆมาบรรจุไว้ในยุ้งฉางของพระราชาเท่านั้น แม้นผู้ที่จะมองอยู่อย่างยุ้งฉางเปล่าๆในเรือนทั้งหลายของตนจักไม่มีเลย จักเป็นเช่นการเติมน้ำในตุ่มที่เต็มแล้ว ไม่เหลียวแลตุ่มเปล่าๆบ้างเลย ข้อที่ 9 ในกายภาคหน้าพระราชาทั้งหลายจักไม่ตั้งอยู่ในธรรม ลุอคติด้วยอำนาจความพอใจเป็นต้น เสวยราชสมบัติจักไม่ประทานการวินิจฉัยอรรถคดีโดยธรรม มีพระราชหฤทัยมุ่งแต่สินบน โลเลในทรัพย์ ขึ้นชื่อว่าคุณธรรมคือความอดทน ความเมตตาและความเอ็นดูของพระราชาเหล่านั้น จักไม่มีในหมู่ชาวแว่นแคว้น จะเป็นผู้กัดขละหยาบคาย คอยแต่เบียดเบียนหมู่มนุษย์เหมือนหีบอ้อยด้วยหีบยนต์ จะกำหนดให้ส่วยต่างๆบังเกิดขึ้น เก็บเอาทรัพย์ พวกมนุษย์ถูกรีดส่งส่วยอากรหนักเข้า ไม่สามารถจะให้อะไรได้ พากันทิ้งคามนิคมไปเสีย อพยพไปสู่แดนปลายแดนตั้งหลักฐานณที่นั้น ชนบทศูนย์กลางจักว่างเปล่า ชนบทชายแดนจักเป็นปึกแผ่นหนา เหมือนน้ำกลางสระโบกขรณีคุณ น้ำที่ฝั่งรอบๆใสฉันใดก็ฉันนั้น ข้อที่ 10 ในกายภาคหน้าพระราชาทั้งหลายจะไม่ดำรงในธรรม เมื่อพระราชาเหล่านั้นไม่ดำรงในธรรมแล้ว ข้าราชการก็ดี พราหมณ์ก็ดี และคฤหัสถ์ก็ดี ชาวนิคมชาวชนบทก็ดี รวมถึงมนุษย์ทั้งหลาย นับแต่สมณะและพราหมณ์ จักพากันไม่ตั้งอยู่ในธรรม แม้นเทวดาทั้งหลายก็จักไม่ทรงธรรม ในรัชกาลแห่งอธรรมิกราชทั้งหลาย ลมทั้งหลายจักพัดไม่สม่ำเสมอ พัดแรงจัดทำให้วิมานในอากาศของเทวดาสั่นสะเทือน เมื่อวิมานเหล่านั้นถูกลมพัดสั่นสะเทือน ฝูงเทวดาก็พากันโกรธ แล้วจักไม่ให้ฝนตก ถึงจะตกก็จะไม่ตกกระหน่ำทั้งแว่นแคว้น มิฉะนั้นจักไม่ตกให้เป็นอุปการะแก่การใด การหว่านในที่ทั้งปวงจักไม่ตกกระหน่ำทั่วถึง แม้นในชนบท แม้ในบ้าน แม้นในตระพังแห่งหนึ่ง แม้นในสระลูกหนึ่ง เหมือนกับในแคว้นฉะนั้น เมื่อตกตอนเหนือของตระพัง ก็จักไม่ตกในตอนใต้ เมื่อตกในตอนใต้จักไม่ตกในตอนเหนือ ข้าวกล้าในตอนหนึ่งจักเสียเพราะฝนชุก เมื่อฝนไม่ตกในส่วนหนึ่ง ข้าวกล้าจักแห้งเหี่ยว เมื่อฝนตกดีในส่วนหนึ่ง ข้าวกล้าจักสมบูรณ์ ข้าวกล้าที่หว่านแล้วในขอบขันธสีมาของพระราชาพระองค์เดียวกัน จักเป็นสามสถานด้วยประการฉะนี้ เหมือนข้าวสุกในหม้อเดียวมีผลสามอย่างฉะนั้น ข้อที่ 11 ในศาสนาของตถาคตเสื่อมโทรมในกาลภายหน้า พวกภิกษุอลัชชีเห็นแก่ปัจจัยจักมีมาก พวกเหล่านั้นจะพากันแสดงพระธรรมเทศนา ที่ตถาคตกล่าวติเตือนความละโมบในปัจจัย ไว้แก่ชนเหล่าอื่น เพราะเหตุปัจจัยสี่ มีจีวรเป็นต้น จักไม่แสดงให้ผลจากปัจจัยทั้งหลาย แล้วตั้งอยู่ในฝ่ายธรรมนำสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ มุ่งตรงสู่พระนิพพาน ชนบททั้งหลายก็จะฟังความสมบูรณ์แห่งบทและพยัญชนะ และสำเนียงอันไพเราะอย่างเดียวเท่านั้น แล้วจักถวายเองและยังชนเหล่าอื่น ให้ถวายซึ่งปัจจัยทั้งหลาย มีจีวรเป็นต้นอันมีค่ามาก ภิกษุทั้งหลายอีกบางพวกจักพากันนั่งในที่ต่างๆมีท้องถนนสี่แยกประตูวังเป็นต้น แล้วแสดงธรรมแลกรูปิยะมีเหรียญ หรือเหรียญกระสาบ ครึ่งกระสาบเหรียญบาทเหรียญมาศกเป็นต้นโดยประการฉะนี้ ก็เป็นการเอาธรรมที่ตถาคตแสดงไว้ มีมูลค่าควรแก่พระนิพพาน ไปแสดงแลกปัจจัยสี่และรูปิยะมีเหรียญกระสาบ และเหรียญครึ่งกระสาบเป็นต้น จะเป็นเหมือนฝูงคนเอาแก่นจันทร์มีราคาตั้งแสน ไปขายแลกเปลี้ยงเน่าฉะนั้น ข้อที่ 12ในกายภาคหน้าในครั้งนั้นพระราชาทั้งหลาย จะไม่พระราชทานยศแก่กุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติ จากพระราชทานแก่ผู้ที่ไม่มีสกุลเท่านั้น พวกนั้นจักเป็นใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งจักยากจน ถ้อยคำ ของพวกไม่มีสกุล ดุจกะโหลกน้ำเต้าดูประหนึ่งยังรากลงแน่น ในที่เฉพาะพระพักตร์พระราชาก็ดี ที่ประตูวังก็ดี ที่ประชุมอำมาตย์ก็ดี ที่โรงศาลก็ดีจักเป็นคำไม่มีโยกโคง มีหลักฐานแน่นอนดี แม้ในสังฆสันนิบาตที่ประชุมสงฆ์เล่าในกิจกรรมที่สงฆ์พึงทำ และคณะพึงทำก็ดี ใน ทั้งในสถานดำเนินอธิกรณ์เกี่ยวกับบาตรจีวร และบริเวณเป็นต้นก็ดี ถ้อยคำคนชั่วทุศีลเท่านั้นจักเป็นคำนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้ มิใช่ถ้อยคำของภิกษุผู้ลัทธิ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จักเป็นเหมือนการ เป็นที่จมแห่งกะโหลกน้ำเต้าแม้นด้วยประการทั้งปวง ข้อที่ 13 ในอนาคตโลกเมื่อเสื่อมโทรมในครั้งนั้น พวกมนุษย์จะมีราคะจริตแรงกล้าชาติชั่ว ปล่อยตัวปล่อยใจตามอำนาจของกิเลส จะต้องเป็นไปในอำนาจแห่งภรรยาเด็กๆของตน ผู้คนมีทาสและกรรมกรเป็นต้นก็ดี สัตว์พาหนะมีโคกระบือเป็นต้นก็ดี เงินทองก็ดี บรรดามีในเรือนทุกอย่างจะต้องอยู่ในครอบครองของพวกนางทั้งนั้น เมื่อพวกสามีถามถึงทองโน้นโน้นนี่นี่ว่าอยู่ที่ไหน หรือถามถึงจำนวนสิ่งว่ามีที่ไหนก็ดี พวกนางจะพากันตอบว่ามันอยู่ไหนก็ช่างเถิด กงการอะไรที่ท่านจะตรวจตาเล่า ท่านเกิดอยากรู้สิ่งที่มีอยู่และไม่มีอยู่ในเรือนของเราละหรือ แล้วจักด่าด้วยประการใด ทิ่มตำเอาด้วยหอกหรือปาก กดไว้ในอำนาจดังทาสและคนรับใช้ ดำรงความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของตนไว้สืบไป เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จักเป็นเหมือนเวลาที่ฝูงเขียดขนาด ดอกมะสางพากันหยอกกับฝูงงูเห่าซึ่งมีพิษแล่นเร็วฉะนั้น ข้อที่ 15 ในรัชกาลของพระราชาผู้ทุรพลในภายหน้า พระราชาทั้งหลายจะไม่ฉลาดในศิลปะมีหัสดีศิลปะเป็นต้น ไม่แก้วกล้าในการยุทธ เท้าเธอจักไม่พระราชทาน ความเป็นใหญ่ให้แก่พวกกุลบุตรที่มีชาติเสมอกัน ผู้รังเกียจความวิบัติแห่งราชสมบัติของพระองค์อยู่ จะพระราชทานแก่พวกพนักงานเครื่องสงฆ์และพวกกัลบกเป็นต้น ซึ่งอยู่ใกล้บาทมูลของพระองค์ พวกกุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติด้วยโคตรเมื่อไม่ได้ที่พึ่งในราชสกุล ก็จะไม่สามารถเลี้ยงชีพอยู่ได้ จะพากันปฏิบัติบำรุงฝูงชนที่ไม่มีสกุล มีชาติและโคตรสาม ผู้ดำรงอิสริยยศจัดเป็นเหมือนฝูงพญาหงส์ทอง แวดล้อมเป็นบริวารกาฉะนั้น ข้อที่ 16 ในรัชกาลแห่งพระราชา ผู้ที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมในครั้งนั้น พวกไม่มีสกุลจักเป็นราชวัลลภ เป็นใหญ่เป็นโต พวกคนมีสกุลจักอับเฉาตกยากราชวัลลภเหล่านั้นพากันยังพระราชา ให้ทรงเชื่อถือถ้อยคำของตน มีกำลังในสถานที่ราชการโรงศาลเป็นต้น ก็พากันลุกเอาที่ดินไร่นาเลือกสวนเป็นต้น อันตกทอดสืบมาของพวกมีสกุลทั้งหลายว่า ที่เหล่านี้เป็นของพวกเราเมื่อเราผู้มีสกุลเหล่านั้นโต้เถียงว่า ไม่ใช่ของพวกท่านเป็นของพวกเรา แล้วก็พากันฟ้องร้องอย่างโรงศาลเป็นต้น พวกราชวัลลภก็พากันบอกให้เฆี่ยนฆ่าตีด้วยหวายเป็นต้น จับคอใส่ออกไปพร้อมกับข่มขู่คุกคามว่า พ่อเจ้าไม่รู้ประมาณตน มาหาเรื่องกับพวกเราเดี๋ยวจะไปทูลพระราชา ให้ลงพระราชอาญาต่างๆมีตัดตีนตัดมือเป็นต้น พวกมีสกุลกล้าเกรงพวกราชบัลลภ กลัวมากต่างก็ยินยอมให้ที่ทางที่เป็นของตนว่า ที่ทางเหล่านี้ถ้าเป็นของท่านก็เชิญครอบครองเถิด แล้วพากันกลับบ้านเรือนของตน นอนหวาดผวาไปตามตามกัน แม้นภิกษุผู้ชั่วช้าทั้งหลายเล่าก็จะพากันเบียดเบียนภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ตามชอบใจ พวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเหล่านั้น ไม่ได้ที่พำนักก็พากันเข้าป่าแอบแฝงอยู่ในที่รกๆข้อที่กุลบุตรผู้มีชาติสกุลทั้งหลาย และภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักทั้งหลาย ถูกคนชาติชั่วและถูกภิกษุผู้ลามกทั้งหลาย เข้าไปประทุษร้ายอย่างนี้ จักเป็นเหมือนกลางที่พวกเสือดาว และเสือโคร่งทั้งหลาย พากันหลบหนีเพราะกลัวฝูงแกะฉะนั้น ภัยแม้นสุบินนี้เป็นเหตุก็ยังไม่มีแก่มหาบพิตร ด้วยสุบินนี้มหาบพิตรเห็นแล้ว ปรารภอนาคตทั้งนั้นแต่พวกพราหมณ์มิได้ทำนายสุบินนั้นด้วยความจงรักภักดีในพระองค์ โดยถูกต้องเท่าที่ควร ทำนายไปเพราะอาศัยการเลี้ยงชีพเพราะเห็นแก่อามิตรว่า พวกเราจะได้ทรัพย์กันมากๆครั้นทำนายแล้ว12ข้อ ก็ได้บางข้อก็เกิดแล้ว บางข้อก็รอการเกิด สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ